มันนำนำเลิกมันมีน้อยมันจะแพงหน่อย
น้ำเลือดน้ำเลือดมีน้อย
เนี่ยอันเนี้ยสวย
หนูเอาสีเขียวนะไม่ใช่สีอะไร
อ่าได้
ที่ที่พูดก็โพสต์
สีเขียว
ตอบไปเลย
กรอบรูปอะ
คุยกันไม่ยากว่าว่าว่าเอาไปทั้งหมด
บูชาที่บวกกันนะผมถูก
นี่เนี่ยเดี๋ยว
น้ำเลือดวันนี้มีแล้วแต่ว่า
เดี๋ยวผมเลือกให้ว่ามันจะมีมันจะมีสั้นกับยาวนี้สำหรับผู้ชาย
บวกนี่รูปบวกร้อยหนึ่ง
เอาบวกร้อยพี่รับเลยเดี๋ยวผมดูแลให้อย่างดี
อ๋อหนูถ้าหนูอะ หนูสีเขียวอะ
ไม่ฉันอยู่กำแพงนู่น
สีเขียวใช่ไหม
ไม่ที่ส่งรูปอ่ะอำเภอเมือง
นี่ได้ไหม
นี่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 
ไม่นี่นี่สำหรับที่ที่
เออเอา
ก็ก็
วัดดีกว่าที่วัดให้ที่วัดที่ส่งนี่ก็ได้ให้โยมรับโยม
ใช่หนูเอาอันนี้แหละ
คือ
ก็ไม่เอาออเดอร์ออเดอร์มาแล้วก็ให้ทางนี้ส่งแล้วผมดำเนินการค่าใช้จ่ายเอา
ใครแกะดิ
พี่บวกไปร้อยเดี๋ยวผมใส่กระบงกระบะให้อย่างดี
อ่าอ่าอ่าได้ได้ได้
ก็ได้นะคุยคุยคุยคนเอาไปนี่
เนี่ย
เออ
อ่า
เนี่ยเนี่ย
พี่พี่ก็
เนี่ย
ดีแล้ว
เดี๋ยวงั้น
ไปบวก
เนี่ยอย่างเงี้ย
เอาเอาออเดอร์มาลงนี่ดีกว่า
ผู้หญิง
อ่างั้นพี่บวกไปเลยร้อยนึงเดี๋ยวผมดูแลให้
อ่าก็บวกร้อย
อ่านะ
อ่า
อ่ากรอบรูปนะ
อ่านะ
อ่า
คุย
ผม
กรอบรูป
คุยคุยคุยกัน
ดูแลให้
พร้อมพร้อมกรอบรูปนะ
คุยนาน ไม่ใช่
อ่ากรอบรูป
มีมีมือก็ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาจดจดจด
แลกไลน์สิ
ไม่ใช่ไม่ใช่จะช่วยมันมาคุณนามคุณนามเรือไม่ใช่ผม
จ้าพี่
เพราะเราเราเองงงไม่เป็นนะ มันมันจะเชื่อดูไม่ได้
อ๋อโอ โอเคแต่งั้นเดี๋ยวตามส่งเลขที่บัญชีไปให้ พี่ทวินเอาอะไรเพิ่มเปล่าเดี๋ยวหนูถ่ายรูปส่งไปให้ดู
เดี๋ยวผมเลือกเลขให้ สีเขียวเหนียวซับ สีแดงแรงฤทธิ์เมียไม่ด่า
บอกเลยถ้าทางวัดนั่นเดี๋ยว
ใช่แล้วก็
มหาดำนะ
ไม่ให้มันด่านะ
มันด่าก็นี่ใส่ปากไว้
อันนี้เหรอคะถ้าอันนี้ไม่มีเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้ อันนี้เลขสามสิบสอง เราจะเอาโชคลาภหรือค้าขายหรือจะเอาอะไรเดี๋ยวบอกมาเดี๋ยว
เอาค้าขาย
อ่าค้าขายเดี๋ยวจัดให้
นะบอกให้หยิบทีละอัน
สามหกรวมรวมกันหนึ่งเก้า แล้วเอาเอา
นี่เป็นมิ่ง นะครับ มิ่งผมว่าพับ
น้ำเงินใช่ไหม นี่สามแปดเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเลือก เดี๋ยวนี้มันง่ายมันไม่ต้องนั่นหรอกถ่ายรูปส่งให้เลย เนี่ยสี่สี่สุดยอดแล้ว ได้ครับอันนี้ใหญ่ อันนี้จะแปดนิ้ว อันนี้ใส่ได้ผู้ชาย อันนี้สี่สี่ แล้วเราอันนี้เอาไปใส่
เอ๊ะ ถ้าอ่าน